อภัยให้กันและกัน ไปให้ถึงฝั่งฝัน คงจะอีกไม่ไกล ให้กำลังใจกันเดินเคียงข้างกันไปในทุกสถานการณ์ เราสู้ๆกันต่อนะครับ ขอ เพียงเธออยู่กับฉัน ขอเพียงเรามั่นใจกัน พร้อมใจจะเดินสู้ฝ่าฟัน ผูกพันกันในทุกก้าวเดิน ด้วยมือสองมือตาสองตาขาสองขาหนึ่งใจ ไกลแสนไกลนานเท่าไรเราต้องไปให้ถึง เส้นทางทุกทนทนทุกไปใจอย่าคิดพลันพรึง เดินต่อไปให้ถึง ถึงยังฝั่งแห่งฝัน แม้จะเหนื่อยเพียงไหน เราก็ยืนเคียงข้าง เรายังเดินร่วมทาง บนเส้นทางแห่งธรรม เราประคองกันไว้ อภัยให้กันและกัน วันที่เราเฝ้าฝัน คงจะอีกไม่ไกล ด้วยมือสองมือตาสองตาขาสองขาหนึ่งใจ ไกลแสนไกลนานเท่าไรเราต้องไปให้ถึง เส้นทางทุกทนทนทุกไปใจอย่าคิดพลันพรึง เดินต่อไปให้ถึง ถึงยังฝั่งแห่งฝัน วันที่เราเฝ้าฝัน คงจะอีกไม่ไกล
ไม่ค่อยดัง ไม่ จุดเฉพาะจุดโพสต์
อ๋อ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังพวกเรานั่งลงครับฝั่งเรานั่งลง นะครับนั่งลงเพื่อแสดงให้ชัดเจนเจตนาพี่น้องนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับพี่น้องนั่งลงก่อนพักผ่อนถอนหายใจเข้าลึกๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา นึกถึงหลักคำสั่งสอนของทุกศาสนาที่เราเคารพนับถือวันนี้เรามาทำภารกิจเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่เราให้ความเคารพนับถือ พี่น้องพันธมิตร รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์แบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมพี่น้อง เรารักพระมหากษัตริย์แบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมพี่น้อง นี่คือพวกเราที่อยากจะแสดงให้รู้ว่าการต่อสู้ของพวกเราในครั้งนี้เพื่อให้ฝ่ายการเมืองที่มีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับให้ฝ่ายการเมืองได้รู้รับทราบว่าการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนด้วยสองแขนสองมือสองเท้าและเราไม่มีอาวุธใช่ไหมพี่น้อง
อีกทั้งข้อมูลที่ผมมีก็เป็นข้อมูลคนละชุดกับของพรรคแม้แม้บางส่วนจะคล้ายกัน แต่ผมก็ทำการบ้านมาดีและยืนยันว่าจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง ทั้งนี้จากข้อมูลเห็นว่า เรื่องภาษีบุหรี่ นะครับผมเรียกชื่อมอริสเนี่ยมีการแทรกแซง